ของผู้ซื้อนะคะที่ ซื้อในนามบริษัทนะคะหลายครั้งนะคะที่ผู้ซื้อเนี่ยเสนอในเรื่องของการซื้อในนามบริษัทแทนซื้อในนามของบุคคลธรรมดานะคะอาจจะด้วยเหตุผลนะคะทางการลงทุนการบัญชีหรือวัตถุประสงค์ทางธุรกิจอื่นๆนะนะก็เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะคะแต่ความไม่พร้อมทางด้านเอกสารสิคะทำให้ เกิดปัญหาและเกิดการสะดุดในเรื่องของการซื้อขายได้นะคะมาฟังทางนี้ค่ะนะคะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะนะคะอาจจะทำให้การขายของเราเนี่ยล่าช้าลงไปนะคะแนวทางการป้องกันนะคะให้ทำตามนี้ค่ะข้อแรกนะคะเมื่อมีการตกลงซื้อขายกันนะคะให้ตรวจสอบเรื่องของเอกสารให้เรียบร้อยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองบริษัทนะคะบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของกรรมการรวมถึงพวกหนังสือมอบอำนาจต่างๆนะคะหรือการลงนาม ในหนังสือมอบอำนาจนะคะว่าเป็นไปตามกฎหมายกำหนดหรือเปล่านะคะอย่างที่สองค่ะควรที่จะนัดหมายกับสำนักงาน ที่ดินอย่างเป็นทางการเลยนะคะอาจจะต้องมีการตรวจสอบว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรใดๆบ้างนะคะนอกเหนือจากเอกสารปกติเพราะแต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของวัตถุประสงค์อะไรในนั้นนะต่างกันนะคะส่วนข้อที่สามค่ะเงื่อนไขในการทำสัญญาจะซื้อจะขายอันนี้ต้องรัดกุมให้มั่นเหมาะเลยนะบอกว่าในเรื่องของระยะเวลาค่ะอาจจะกำหนดไปเลยนะว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ในเรื่องของการเตรียมเอกสารถ้าไม่พร้อมเนี่ยอาจจะริบเงินมัดจำหรือว่ายกเลิกสัญญาได้นะคะเพื่อกันนะในการความยุ่งยากภายหลังหรือความล่าช้าในการขายของเรานะคะเพราะเราอาจจะพลาดโอกาสเสียโอกาสในการขายบ้านให้กับผู้สนใจรายอื่นที่พร้อมกว่าก็ได้นะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สี่นะคะในเรื่องของหลักฐานการสื่อสารต่างๆเนี่ย เราอาจจะมีการแชทคุยกันหรือการส่งเอกสารกันหรือการนัดยืนยันต่างๆเนี่ยควรจะเก็บเป็นหลักฐานให้ดีนะคะมีหลักฐานชัดเจนเพื่ออ้างอิงถ้าเกิดเหตุข้อพิพาทเกิดขึ้นค่ะ